โรงเรียนวัดพนมวัน ขอต้อนรับนายพิทักษ์ สมพร้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 และคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัด ในระยะเวลา 1 ปี การประเมินครั้งที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดพนมวัน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 46 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน ข้าพเจ้า นายอดิศักดิ์ กัลยา เกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 อายุ 48 ปี 6 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาโท ด้านการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ รุ่นที่ 11 ปีการศึกษา 2557 เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 รวมอายุราชการสายครูผู้สอน 25 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพนมวัน บ้านเก่าโก ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 รวมอายุราชการสายผู้บริหาร 7 เดือน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามขอบข่าย การประเมินองค์ประกอบตัวชี้วัด การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถทางการอ่าน การเขียนภาษาไทย และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โรงเรียนมีการประชุมเพื่อชี้แจงนโยบายสนับสนุนให้ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ การเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เป็นต้น ดังจะเห็นได้จากผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และผลการประเมินด้านการอ่านคล่อง เขียนคล่องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 ปีการศึกษา 2562 ดังนี้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 7 คน นักเรียนอ่านออกเสียงอยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 81.14 และระดับพอใช้จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 42.86 นักเรียนอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 85.71 และระดับพอใช้จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 14.29 ผลการประเมินด้านการอ่านคล่อง เขียนคล่องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-6 จำนวน 32 คน นักเรียนอ่านออกเสียงอยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 75 ระดับพอใช้จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 21.88 และระดับปรับปรุงจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 3.13 ผลการเขียนคำภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 อยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 63.64 และระดับพอใช้จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 36.36 ผลการเขียนประโยคและเขียนเรื่องอยู่ในระดับดีและดีมากจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 93.75 และระดับพอใช้จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 6.25 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทำให้มีแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่ถูกต้อง ชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียน ครู บุคลากร และนักเรียน ได้รับการพัฒนาในเชิงประจักษ์ โดยเห็นได้จากผลงานหรือรางวัลที่ได้รับดังนี้ 1. โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยด้านภาษา และด้านคำนวณสูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 ในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT 2. โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 ในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ โอเน็ต รางวัลครู 1. นางสาวจิรัชยานพไทยสงฆ์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประจำปีการศึกษา 2562 2. นางสาวจิรัชยานพไทยสงฆ์นางสาวสุรีศรีวินทชัย นางสาวจุรีพรกรีทวี และนายอนุวัฒน์เมงไทยสงฆ์ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา 2562 3. นางสาวสุรีศรีวินทชัย ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ NT ป.3 ความสามารถด้านภาษาและด้านคำนวณ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 4. นางสาวจุรีพร กรีทวี ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ป.6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 5. นายชุมพรบุญพา และนางสาวภาวินีเลไทยสงฆ์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลนักเรียน 1. เด็กหญิงสุธากมลพลจาน รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ป.1 ถึงป.3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประจำปีการศึกษา 2562 2. เด็กหญิงกัญญานิน แก้วนอก เด็กหญิงณัฐนิชาศรีสิว เด็กหญิงนิชาธานขนานไทย เด็กหญิงดารันพรหนูว่า และเด็กหญิงวิภาวีพลไทยสงฆ์รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประจำปีการศึกษา 2562 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก จากการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีเครื่องมือวัดประเมินผลที่มีมาตรฐาน สามารถวัดประเมินผลได้ตามสภาพจริง เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 39 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ปีการศึกษา 2562 ดังนี้ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 76.92 และผลการเรียนระดับ 1 ถึง 2.5 จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 23.08 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 66.67 และผลการเรียนระดับ 1 ถึง 2.5 จำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 3.33 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 76.92 และผลการเรียนระดับ 1 ถึง 2.5 จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 23.08 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนมีผลการเรียนระดับ 4 ขึ้นไปจำนวน 36 คน คิดเป็นร้อยละ 92.31 และผลการเรียนระดับ 1 ถึง 2.5 จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 9.09 5. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ นักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปจำนวน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 56.41 และผลการเรียนระดับ 1 ถึง 2.5 จำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 43.59 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม โรงเรียนประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการจัดทำแผนปฏิบัติการ ชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายการใช้เงินงบประมาณ เงินรายได้ของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ จ่าย และดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน ได้รับการนิเทศติดตามจากสำนักงานตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือด้านวิชาการ ส่งผลให้การบริหารงบประมาณมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกท่านได้เข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการปฏิบัติงานในหน้าที่ พัฒนาสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการ ครู เป็นผู้ปฏิบัติตนอยู่ในกฎ ระเบียบ และวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด ตลอดจนรักษาจรรยาบรรณของวิชาชีพครูด้วยความจริงใจ มีความอุตสาหะ มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ซึ่งไม่มีบุคลากรท่านใดในโรงเรียนที่เคยกระทำผิด หรือต้องโทษทางวินัย บุคลากรทุกท่านมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติจากการประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชนมาโดยตลอด ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนงาน โครงการและกิจกรรมต่างๆ โดยมีผู้อำนวยการและคณะครูเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ร่วมกับคณะกรรมการ ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากการร่วมกิจกรรมต่างๆ ตลอด 7 เดือนที่ผ่านมา เช่น กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2563 การร่วมงานศพในหมู่บ้านที่เป็นเขตบริการของโรงเรียน ร่วมตั้งด่านตรวจไวรัสโคโรนา 2019 หมู่บ้านที่เป็นเขตบริการ และการให้ขวัญกำลังใจการเข้ารับตำแหน่งใหม่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนจัดทำแผนการรับนักเรียนและแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบจัดทำข้อมูล อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนเป็นประจำทุกปี ผู้อำนวยการและคณะครูมีการเยี่ยมบ้านและประสานความร่วมมือกับชุมชนในเขตพื้นที่บริการ เพื่อประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนเข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อย่างทั่วถึง ซึ่งในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดพนมวัน ได้รับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีอายุตามเกณฑ์เข้าเรียน ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จำนวน 5 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 4 คน จากข้อมูลที่สำรวจไว้คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนวัดพนมวันได้จัดทำโครงการที่สนับสนุนการศึกษาของนักเรียน โดยแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบร่วมกันวางแผนดำเนินงาน มีการประสานงานกับสถานศึกษาที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาในเขตพื้นที่บริการ ให้มาแนะแนวการศึกษาต่อให้นักเรียนได้รับทราบ ซึ่งในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนวัดพนมวันมีนักเรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งสิ้นจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดพนมวันได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยดีตลอดมา โดยมีการประชุมครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามเจตนารมณ์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ อีกทั้งสามารถจัดการเรียนรู้สู่การศึกษาที่ยั่งยืน โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สามารถยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชนได้